ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆการ์ตูนเรื่อง Fairy Tail Quest 100 ปีนะครับในวันนี้ครับเป็นคอนเทนต์ที่เกิดมาจากนะครับหลายคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่ครับอยากจะฟังเรื่องราวของ Fairy Tail Quest 100 ปีว่าในตอนจบเนี่ยมันจะมีเนื้อหายังไงหรือว่ามันน่าจะจบแบบไหนนะครับทีนี้ครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่า Fairy Tail Quest 100 ปีเนี่ยยังไม่จบนะครับฉะนั้นครับในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเดานะครับว่าเนื้อหาของในภาคนี้เนี่ยควรจะจบลงแบบไหน และอย่างเช่นเคยนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีการนะครับสปอยเนื้อหาบางส่วนดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่ายังอ่านไม่ถึงและไม่อยากถูกสปอยนะครับก็ขอแนะนำว่าให้ปิดคลิปทิ้งไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าอ่านถึงตอนล่าสุดแล้วเนี่ยก็ค่อยกลับมาดูใหม่นะครับขอรับรองเลยว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับประเด็นที่ว่านะครับตอนจบของ Fairy Tail ภาค Quest 100 ปีเนี่ยต้องขอเล่าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับที่ว่า Fairy Tail ภาคหลักมันได้จบลงในตอนจบของมังงะ Fairy Tail ภาคหลักนะครับอาจารย์ฮิโรมาชิมานั้นนะครับได้ทำการทิ้งปมไว้เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นครับที่คนอยากจะรู้มากว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนัตสึกับลูซี่เนี่ยจะลงเอยกันไหมจะ happy ending ไหมและทำการนะครับเขียนฉากฉากหนึ่งขึ้นมาคือลูซี่เนี่ยไปหานัตสึแล้วก็บอกนัตสึว่านัตสึฉันโชคดีเหลือเกินนะที่ฉันน่ะได้มาเจอกับนายครับทีนี้ครับพ่อหนุ่มรูปหล่อนัตสึเนี่ยก็จับมือลูซี่ครับและบอกลูซี่ไปว่านี่ลูซี่มัวรออะไรอยู่ไปทำ quest 100 ปีกันเถอะเรียกได้ว่านะครับทิ้งระเบิดไว้ตุ้มหนึ่งแล้วก็จบแบบไม่บริบูรณ์เลยครับทีนี้ครับอยากจะให้โฟกัสว่านะครับอาจารย์นะครับได้ทิ้งไว้2ปมก็คือ 1. ภารกิจ quest 100 ปี และ 2. ความรักของลูซี่กับนัตสึแล้วก็นะครับมีประเด็นความรักของเอลซ่าสกาเลตที่เธอนะครับยังไม่สมหวังเลยแต่ว่านะครับอาจารย์เนี่ยก็ได้เขียนตอนจบไปว่านะครับเจราฟเฟอร์นันเดสหลังจากที่เขานะครับทำการช่วยเหลือในศึกอันวาเลสแล้วเจราวก็ได้รับนะครับการละเว้นโทษทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้นะครับไม่มีมลทินมัวหมองเลยเรียกได้ว่านะครับความผิดที่เคยก่อมาเนี่ยก็หายหมดเลยครับแล้วเชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งเจราฟเฟอร์นันเดสเนี่ยเคยโกหกเอลซ่านะครับว่าตัวเขานั้นเคยมีแฟนแล้วเพียงเพราะว่าไม่อยากให้เอลซ่าเนี่ยต้องมารักกับตัวเขานะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับอาชญากรแห่งโลกเวทมนต์แต่ว่านะครับหลังจากข่าวการละเว้นโทษเนี่ยมันได้แพร่กระจายออกไปแล้วเมื่อเอลซ่าทราบข่าวนะครับเธอเนี่ยก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าเธอเนี่ยก็รักสวยรักงามมากขึ้นแล้วก็หวีผมทุกวันครับซึ่งนี่คือการบอกใบ้ของอาจารย์นะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าพ่อหนุ่มเจราของเราเนี่ยเคยชมเอลซ่านะครับว่าเฮ้ยเอลซ่าผมของเธอเนี่ยเป็นผมสีแดงสกาเลตที่สวยมากเลยและนี่ก็คือนะครับปมทั้งหมดของภาคก่อนทีนี้ครับจากปมทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันจะนำเข้าสู่ Fairy Tail ภาค Quest 100 ปีหลังจากเข้าภาค Quest 100 ปีมาแล้วมันก็จะมีการนะครับเพิ่มปมขึ้นมาซึ่งปมแรกก็คือนะครับภารกิจ Quest 100 ปีซึ่งบอกเลยครับว่าโค ตรจะยากครับเพราะว่าภารกิจ quest 100 ปีเนี่ยมันคือการกำจัดนะครับ5เทพเจ้ามังกรซึ่งขอบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเก่งเทียบเท่ากับนะครับแอคโนโลเกียเลยและเจ้าของภารกิจนี้เขามีนามว่านะครับมังกรแห่งกฎอาเลฟซิเลียแต่ว่านะครับเขาเนี่ยไม่ใช่มังกรแต่ว่าเป็นนะครับ Dragon Slayer ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับลุงแกเนี่ยโหดมากครับเพราะว่าแกเรียนเวทปราบมังกรครับจากการแค่อ่านหนังสือจนลุงแกสามารถนะครับแปลงเป็นมังกรได้แต่ว่านะครับเนื้อหาหลักเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับตามปกติแล้วการทำ quest นั้นมันจะต้องนะครับมีค่าตอบแทนและ quest นะครับยิ่งยากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งได้ของตอบแทนมาเยอะนะครับและของตอบแทนเนี่ยอาจจะเป็นเงินทองหรือว่าทรัพย์สมบัติที่ดินหรือว่าของมีค่าแต่ว่านะครับ quest นี้คือ quest 100 ปี quest ที่ขึ้นชื่อว่านะครับ100 ปีเนี่ยไม่เคยมีใครเลยนะครับที่สามารถทำสำเร็จและของรางวัลมันก็คือ1สิ่งไม่ว่าพวกเจ้านั้นจะประสงค์สิ่งใดบนโลกใบนี้พวกเจ้านั้นจงเลือกมาหนึ่งอย่างและตัวของข้าจะมอบสิ่งนั้นให้กับพวกเจ้าคือก็งงว่านะครับถ้าหากว่าลุงแกเนี่ยจะเทพขนาดนี้นะครับทำไมถึงไม่สู้เองซะเลยและปมต่อมาครับหลังจากที่เนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินต่อไปนะครับมันก็ปรากฏว่าอยู่ๆนะครับเวอร์โก้เนี่ยก็บอกลูซี่ไปว่านี่นายหญิงถึงฉันจะพูดมากไม่ได้แต่ว่านะคะนายหญิงการพบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันกำลังรอนายหญิงอยู่ทีนี้ครับในระหว่างเดินทางก็บังเอิญว่านะครับลูซี่เนี่ยได้ไปเจอกับรันดิดมิลและเธอก็ได้บอกลูซี่ไปว่านี่ลูซี่ตอนนี้อควาเลียนน่ะได้กลับมาจุติแล้วเธอกลับมาจุติอีกครั้งในทวีปกิลเทน่าแห่งนี้ซึ่งลูซี่ก็ดีใจมากครับเพราะว่าเธอเนี่ยอยากเจออควาเลียสมากครับก็นะครับประมาณนี้สำหรับปมเนื้อหาและถ้าเกิดถามว่านะครับเฮ้ยพี่ทำไมต้องเล่ายืดยาวหรือว่าเท้าความมาแต่นู้นน่ะก็เพราะว่านะครับใน Fairy Tail ภาค quest 100 ปีเนี่ยนะครับมันจะนะครับเป็นภาคสุดท้ายแล้วดังนั้นครับมันก็หมายความว่าปมทุกอย่างนะครับต้องถูกไขหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจ quest 100 ปีเอ่ยหรือว่าความรักของเอลซ่ากับเจราวเรื่องราวนะครับการตามหากุญแจของลูซี่และสุดท้ายครับบทสรุปความรักของคู่พระนางระหว่างนัตสึกับลูซี่และถ้าเกิดว่านะครับ Fairy Tail ภาค quest 100 ปีจบลงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ประเด็นแรกนะครับเหล่า5เทพเจ้ามังกรจะต้องถูกผนึกนะครับซึ่งเชื่อว่าข้อนี้เนี่ยหลายคนคงสามารถเดาได้ครับแต่ว่านะครับข้อต่อมาเนี่ยคือมันเดาได้ยากมากครับมันก็คือนะครับพรของอาเลฟซิเลียซึ่งเขาบอกมาว่านะครับหนึ่งสิ่งไม่ว่าพวกเจ้าประสงค์สิ่งใดคือเข้าใจไหมครับคำว่าพวกเจ้าเนี่ยมันหมายความว่านะครับทั้ง5คนเนี่ยจะสามารถนะครับขอได้หนึ่งอย่างและเขาก็บอกว่านะครับขอได้หมดทุกอย่างเลยซึ่งนี่แหละครับสมมุติว่านะครับภารกิจจบปุ๊บคำถามคือเอ้าแล้วใครจะขอพรล่ะนัตสึเหรอเอลซ่าอย่างนี้จริงไหมครับและคำถามคือขอเรื่องอะไรล่ะจริงไหมสมมติว่าขอเพื่อให้รวยขึ้นให้เก่งขึ้นให้อมตะอย่างนั้นเหรอและคำถามคือเพื่อ สิ่งที่ผมคาดเดานะครับก็คืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าในการต่อสู้เนี่ยอาจจะมีใครตายไปสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วขอเพื่อชุบหรือว่ารักษาอย่างเงี้ยอาจจะเข้าท่ากว่าจริงไหมครับคือจะบอกว่าครับการขอพรเนี่ยเชื่อมั่นเลยครับว่าคงไม่ใช่การขอเพื่อเงินทองอำนาจยศทรัพย์สินหรอกครับก็นะครับประมาณนี้ประเด็นต่อมาครับประเด็นในเรื่องของลูซี่และอควาเรียสคือนิก้ายืนยันนอนยันเลยครับว่ายังไงนะครับลูซี่นะครับต้องเจอแน่นอนครับถึงแม้เขาจะเขียนบทมาว่านะครับบลันดิตเนี่ยจะมาชิงอควาเรียสแต่เชื่อเถอะครับ1,000,000%ยังไงยังไงนะครับลูซี่ก็คาบไปกินครับกุญแจอควาเรียสเนี่ยประเด็นต่อมาครับเรื่องราวของเอลซ่าและเจราวคู่นี้ก็นะครับกล้ารับรองเลยว่าไม่พลิกล็อกอย่างแน่นอนครับแต่เนื่องจากว่านะครับในตอนนี้เอลซ่าเนี่ยกำลังทำภารกิจ quest 100 ปีอยู่ทั้งคู่จึงไม่มีบทบาทนะครับแต่ว่าพอถึงตอนจบปุ๊บเนี่ยค่อนข้างเชื่อมั่นว่านะครับเมื่อเอลซ่ากลับไปเทลแล้วเนี่ยก็คงจะสมหวังกันแล้วครับต่อไปครับประเด็นสุดท้ายที่สุดแล้วครับของวันนี้ก็คือประเด็นของความรักระหว่างนัตสึกับลูซี่นะครับก็ขอให้เชื่อมั่นว่านะครับยังไงยังไงเนี่ยก็ไม่พลิกล็อกแน่นอนครับเพราะว่านะครับในภาคนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นภาคจบบริบูรณ์เนาะดังนั้นครับปมทุกอย่างเนี่ยมันก็จะคลี่คลายแล้วก็นะครับในมังงะแฟรี่เทลภาค quest 100 ปีตอนที่ 65 นะครับมันก็ได้มีการเปิดเผยมาว่านะครับนัตสึและลูซี่เอลโดเนี่ยทั้งสองคนนะครับมีลูกกันแล้วซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับนะครับเรื่องราวของโลกเอิร์ธแลนด์ถ้าเกิดว่านะครับอยากฟังเรื่องราวนี้ล่ะก็ขอรบกวนนะครับว่าให้คลิกลิงก์ด้านมุมบนขวานะครับและนี่ก็คือนะครับเรื่องราวของตอนจบแฟรี่เทลภาค quest 100 ปีและอย่างเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นการมโนนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้แต่อย่างเช่นเคยครับการมโนของช่องเราเนี่ยเป็นการมโนแบบนะครับอิงเนื้อหามังงะแล้วก็ทฤษฎีต่างๆถ้าถามว่าพี่มันจะมั่วไหมก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆเนาะก็จะรู้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกกาซิลเอยความรักของเกรหรือว่ามังกรดาบซูซาคุเรื่องราวในเนื้อหามังงะนะครับก็ส่วนมากเลยอะถูกเกิน 90% ครับก็ขอให้วางใจนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ไร้สาระไม่มโนเพราะเนื้อหาทั้งหมดนะครับถูกกลั่นกรองมาแล้วเอาละครับผมก็ก่อนจากกันนะครับก็ขอถามหนึ่งคำถามครับเนื่องจากว่าช่องเราเนี่ยทำแต่แฟรี่เทลเนาะอยากถามทุกคนว่านะครับเรื่องหน้าเนี่ยอยากทำการ์ตูนเรื่องใหม่เพิ่มขึ้นมาทุกคนนะครับอยากดูเรื่องอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนและเช่นเคยครับมาเรื่องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.